รอรู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เดียวมองตาไม่นั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
โลงศพเฮี้ยนพิมรดาก้าวเข้าสู่คฤหาสน์เก่าแก่หลังใหญ่ ด้วยความหวั่นไหวบรรยากาศภายในเงียบสงบเกินไปจนน่ากลัว เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งเฝ้ามองเธออยู่ทุกย่างก้าวเสียงลมอื้ออึงร้องเพลงเศร้าราวกับรำพึงถึงเรื่องราวในอดีตที่น่าสะพรึงกลัว ห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายมานานเป็นจุดหมายปลายทางของเธอ ประตูไม้เก่าแก่ที่ผุกร่อนส่งเสียงครืดคราดเมื่อถูกเปิดออกกลิ่น อับชื้น และดินโคลนโชยออกมาพร้อมกับความมืดมิดที่แผ่ปกคลุมห้องใต้ดิน แสงเทียนสั่นไหวสะท้อนกับผนังที่เต็มไปด้วยรอยร้าว เผยให้เห็นโลงศพโบราณที่วางอยู่กลางห้อง โลงศพแกะสลักด้วยอักษรโบราณประหลาดที่ดูเหมือน จะขยับไปมาเมื่อแสงเทียนกระทบภาพวาดประดับที่แกะสลักอยู่บนฝาโลงศพเป็นภาพมนุษย์กำลังถูกทรมานด้วยความเจ็บปวดทารุณ เมื่อพิมรดาเปิดฝาโลงศพออกความรู้สึกเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เธอเห็นร่างแห้งผอมที่ห่อหุ้มด้วยผ้าสีดำขาดวิ่นอยู่ภายในโลงศพแต่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือดวงตาคู่หนึ่ง ที่ยังคงเบิกกว้างอยู่ใต้ผ้าปิดหน้าดวงตาคู่นั้นเปล่งแสงสีแดงก่ำราวกับเปลวไฟที่กำลังลุกโชน ในโลงศพมีจดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่บนหน้าอกของศพเมื่อพิมรดาหยิบจดหมายขึ้นมาอ่าน เนื้อหาในจดหมายยิ่งทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นไปอีกจดหมายเขียน ด้วยลายมือที่บิดเบี้ยว และเลอะเลือน ด้วยเลือดบอกเล่าเรื่องราวของคำสาปโบราณที่ติดตามมาพร้อมกับโลงศพใบนี้ใครก็ตามที่เปิดโลงศพจะต้องเผชิญกับความตายที่ทรมาน และวิญญาณของผู้เปิดจะถูกขังอยู่ในโลงศพตลอดกาลนอกจากจดหมายแล้ว พิมรดายังพบวัตถุประหลาดที่ซ่อนอยู่ใต้ร่างแห้งผอมมันเป็นเครื่องรางที่สลักด้วยอักษรโบราณเช่นเดียวกับโลงศพเมื่อสัมผัส เข้าไปเธอรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดลึกลับดึงเธอเข้าไปในความมืดมิด ขณะที่พิมรดากำลังตรวจสอบวัตถุประหลาดออกอยู่นั้นเธอรู้สึกถึงลมหายใจที่อบอุ่นพัดผ่านต้นคอและได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เรียกชื่อของเธอ คืนนั้นพิมรดาหลับไม่ลงความรู้สึกไม่สบายใจคอยกัดกินจิตใจเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เรียกชื่อของเธอจากมุมมืดของห้องเสียงนั้น ชวนขนลุกราวกับมีใครกำลังกระซิบข้างหูแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างกระทบกับกระจกเงาเผยให้เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลัง เธอมีผมยาวสีดำขลับที่ปกหน้าและดวงตาสีแดงก่ำที่จ้องมองพิมรดาด้วยความอาฆาตแค้น พิมรดาพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับถูกสาปเธอรู้สึกเหมือนมีแรงกดทับอยู่บนอกจนหายใจไม่ออกทันใดนั้นเองเงาของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ พิมรดาร้องออกมาด้วยความกลัวสุดขีดแต่เสียงของเธอเหมือนถูกกลืน หายไปในความเงียบสงัดเงาของผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆและวางไว้บนอกของพิมรดารู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกกอแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายพิมรดาพยายามจะดิ้นรนแต่ก็ไร้ผลเมื่อรุ่งเช้ามาถึงพิมลดาตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อท่วมตัวเธอรู้สึกเหมือนถูกมนุษย์ต่างดาวดูดพลังงานไปจนหมดสิ้นร่างกายอ่อนล้าและเจ็บปวดไปทั้งตัวเธอรีบวิ่งไปที่กระจกเงาแต่กลับไม่พบร่องรอยของเงาประหลาดคนนั้นอีกเลยตลอด ทั้งวันพิมรดาไม่สามารถทำงานได้ตามปกติเธอรู้สึกเหมือนถูกตามมองอยู่ ตลอดเวลาเงาของผู้หญิงคนนั้นปรากฏขึ้นในทุกๆที่ที่เธอไปไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำห้องครัวหรือแม้แต่ในกระจกมองข้างของรถเธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังบ้าไปแล้วคืนนั้นพิมรดาตัดสินใจที่จะไม่นอนเธอเปิดไฟทุกดวงในห้องและนั่งเฝ้าดูประตูอย่างระแวดระวังแต่แล้วเธอก็ต้องผงะเมื่อเห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นปรากฏขึ้นบนเพดานเงาของเธอกำลังค่อยๆลอยลงมาหาพิมรดาด้วยความเร็วแสง พิมรดาไม่สามารถหนีไปไหนได้เธอทำได้เพียงแต่ยืนนิ่งและรอรับชะตากรรมที่กำลังจะมาถึง ความหวาดกลัวกัดกินพิมรดาจนแทบขาดใจเธอตัดสินใจว่าจะต้องหนีออกจากคฤหาสน์หลังนี้ให้ได้แต่ยิ่งพยายามหนีเธอก็ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในกรงทองขนาดใหญ่ทุกห้องทุกมุมของคฤหาสน์ล้วนเต็มไปด้วยเงาของผู้หญิงคนนั้น เธอได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของเธอดังก้องไปทั่วพิมรดาพยายามโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือแต่สัญญาณโทรศัพท์กลับตัดขาดไปอย่างปริศนาเธอวิ่งไปที่หน้าต่างเพื่อขอความช่วยเหลือจากคนข้างนอกแต่ก็ไม่มีใครผ่านไปมาบนถนนที่เงียบสงัดแห่งนี้ เหมือนกับว่าเธอถูกทิ้ง ให้อยู่ลำพังกับวิญญาณร้าย ในความมืดมิด พิมรดาเห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เธอพยายามจะวิ่งหนีแต่ขาของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายราวกับกำลังถูกน้ำแข็งกลืนกินทันใดนั้นเองประตูทุกบานในบ้านก็ปิดลงพร้อมกันความมืดมิดปกคลุมคฤหาสน์ทั้งหลังพิมรดาได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นมาใกล้ๆหูเธอรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆพัดผ่านต้นคอและสัมผัสได้ถึงสัมผัสเย็นเยือกที่ลูบไล้ไปตามแก้มพิมรดาปิดตาแน่น และภาวนาขอให้พ้นจากความทุกข์ทรมานนี้แต่แล้วเธอก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่า นอไปทั่วร่างกายเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังฉีกเนื้อหนังของเธอออกเป็นชิ้นๆเสียงร้องไห้คร่ำครวญของเธอดังก้องไปทั่วห้อง เมื่อพิมรดาเปิดตาขึ้นอีกครั้งเธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้องใต้ดินโลงศพโบราณยังคงตั้งอยู่ตรงหน้าแต่ภายในว่างเปล่าเงาของผู้หญิงคนนั้นลอยอยู่เหนือโลงศพมองลงมาที่พิมรดาด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวถึงเวลาที่เธอจะมาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับฉันแล้วเสียงของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นในหูของพิมรดาพิมรดาตื่นขึ้นมาในความมืดมิดเธอพบว่าตัวเองถูกผูกติดอยู่กับเก้าอี้ไม้เก่าๆในห้องใต้ดินโลงอสพโบราณลอยอยู่กลางอากาศเปล่งแสงสีแดงก่ำส่องสว่างไปทั่วห้องเงาของผู้หญิงคนนั้นลอยวนรอบโลงศพร้องเพลงกล่อมที่น่ากลัวด้วยเสียงที่แหบ พระถึงเวลาแล้วที่เธอจะได้เป็นส่วนหนึ่งของเรา เสียงของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นราวกับเสียงกระซิบจากนรกพิมรดาพยายามจะดิ้นรน แต่โซ่ที่พันร่างกายของเธอแน่นหนามากเกินกว่าจะขาดออกได้เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดดทอนที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายราวกับมีมีดกรีดเนื้อผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้พิมรดาเธอหยิบมีดโบราณขึ้นมาและเลื่อนปลายมีดไปตามผิวหนังของพิมรดาอย่างแผ่วเบา รอยแผลลึกปรากฏขึ้นตามร่างกายของพิมรดาเลือดไหลอาบจนเปื้อนเสื้อผ้า เลือดของเธอจะทำให้พิธีกรรมของเราสมบูรณ์ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะเยาะเย้ยแล้วหยดเลือดของพิมรดาลงไปในโลงศพโลงศพสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และเปล่งแสงสีแดงสดใสยิ่งขึ้น พิมรดาพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะตายแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกถึงเงาพลังบางอย่างกำลังดึงดูดเธอเข้าไปในความมืดมิดทันใดนั้นเองเกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรงนอกหน้าต่างลมพายุพัดกระหน่ำจนทำให้คฤหาสน์สั่นสะเทือน อนโคมไฟระยิบระยับส่องแสงวูบวาบราวกับจะดับลงทุกเมื่อผู้หญิงคนนั้น หัวเราะออกมาดังลั่นพลังของความมืดจะปลดปล่อยเราออกมาจากพันธนาการ พิมรดาพยายามจะหลับตาลงแต่เธอกลับเห็นภาพลอนต่างๆผ่านไปมาภาพของคนที่ถูกทรมานภาพของความตาย และภาพของความมืดมิด ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะที่พิมรดากำลังจะสลบไปเธอได้ยินเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นมาจากที่ไกลๆหยุดเธอพิมรดาพยายามจะเปิดตาให้กว้างแต่เปลือกตาของเธอกลับหนักอึ้งเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายและแล้วทุกอย่างก็มืดลง พิมรดาตื่นขึ้นมาในห้องที่เย็นเยือกร่างกายของเธอรู้สึกเจ็บปวดไปหมดเหมือนถูกทุบตีจนสลายเธอพยายามจะลืมตาขึ้นแต่เปลือกตาก็หนักอึ้งเหมือนมีอะไรมาปิดทับไว้เมื่อพยายามสุดชีวิตที่จะลืมตาขึ้นมาได้ เธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้องใต้ดินที่คุ้นเคยแต่บรรยากาศกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงห้องเต็มไปด้วยหมอกควันสีดำขมุกที่ค่อยๆหมุนวนอยู่รอบๆโลงศพโบราณที่เปล่งแสงสีแดงเลือดจางๆพิมรดาพยายาม จะขยับตัวแต่พบว่าร่างกายของเธอถูกตรึงไว้กับที่เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังดูดพลังชีวิตองค์เธอออกไปทันใดนั้นเองเงาของผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเธอมีรอยยิ้มที่น่ากลัวและดวงตาสีแดงก่ำที่เปล่งประกายราวกับเพชรสีเลือดยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเรา เสียงของเธอแหบพร่าราวกับเสียงกระซิบจากนรกพิมรดาพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะหายใจไม่ออกหัวใจของเธอเต้นรัวราวกับจะทะลักออกมาจากอกผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้พิมรดาเธอเอามือลูบไล้ไปตามใบหน้าของพิมรดาด้วยความนุ่มนวลแต่สัมผัสของเธอกลับเย็นเยือกราวกับน้ำแข็งเธอจะได้เป็นส่วนหนึ่งของเราตลอดไป พิมรดาพยายามจะดิ้นรนให้หลุดพ้นจากเงื้อมือของผู้หญิงคนนั้นแต่ก็ไร้ผลเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกกลืนกินเข้าไปในความมืดมิด ในขณะที่พิมรดากำลังสิ้นหวังเธอได้ยินเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นมาจากที่ไกลๆ อย่ายอมแพ้พิมรดา พิมรดาพยายามจะหันไปมองหาที่มาของเสียงแต่ก็ทำไม่ได้เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างกำลังดึงดูดเธอให้ลืมตาขึ้น เมื่อพิมรดาเปิดตาขึ้นอีกครั้งเธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้องนอนของเธอเองแสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาทางหน้าต่างเธอรู้สึกงงงวยและสับสนไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเป็นความจริงหรือเพียงแค่ฝันร้ายแต่แล้วพิมรดาก็สังเกตเห็นรอยแผลเป็นบนแขนของเธอรอยแผลเป็นเหล่านั้นเป็นหลักฐานยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นเป็นเรื่องจริง พิมรดาตั้งปณิธานว่าจะต้องหาทางหยุดยั้งผู้หญิงคนนั้น ให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม พิมรดาตื่นขึ้นมาในห้องที่คุ้นเคยอีกครั้งเธอพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายกลับอ่อนล้าเธอหันไปมองรอบๆห้องเงาของผู้หญิงคนนั้นปรากฏขึ้นบนผนังเธอหัวเราะเยาะเย้ยพิมรดาหนีฉันไม่พ้นหรอกพิมรดาตระหนักได้ว่าเธอไม่สามารถหนีจากผู้หญิงคนนี้ได้อีกต่อไปเธอต้องหาทางหยุดยั้งมันให้ได้ก่อนที่มันจะทำร้ายคนอื่นๆพิมรดาจำได้ว่าในจดหมายที่พบในโลงศพมีการกล่าวถึงวิธีการทำลายคำสาปโบราณเธอต้องหาทางทำลายเครื่องรางที่อยู่ในโลงศพให้ได้ด้วยความกลัวและความหวังพิมรดาตัดสินใจกลับไปที่ห้องใต้ดินอีกครั้งเธอเดินเข้าไปในห้องใต้ดินที่มืดมิดอย่างช้าๆด้วยหัวใจที่เต้นรัวเธอค่อยๆเดินเข้าไปหาโลงศพและมองหาเครื่องราง เมื่อพบเครื่องรางพิมรดาก็พยายามจะหยิบมันขึ้นมาแต่ทันใดนั้นเองเงาของผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าอีกครั้งเธอพยายามจะขัดขวางไม่ให้พิมรดาทำลายเครื่องรางอย่าทำลายมัน เสียงของผู้หญิงคนนั้นดังก้องไปทั่วห้องเครื่องรางนี้คือพลังของฉัน พิมรดาและผู้หญิงคนนั้นต่อสู้กันอย่างดุเดือดพิมรดาพยายามจะฉีกเครื่องรางออกจากมือของผู้หญิงคนนั้นแต่ผู้หญิงคนนั้นก็พยายามจะดึงพิมรดาลงไปในความมืด ในที่สุดพิมรดาก็สามารถฉีกเครื่องรางออกจากมือของผู้หญิงคนนั้นได้เธอรีบโยนเครื่องรางลงไปในกองไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่เครื่องรางเผาไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่าน เมื่อเครื่องรางถูกทำลายไปพลังของผู้หญิงคนนั้น ก็อ่อนลงเรื่อยๆเธอร้องเสียงแหลม ด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้นก่อนที่จะค่อยๆสลายตัวไปในอากาศพิมรดาหมดแรงล้มลงกับพื้นเธอรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากที่สามารถกำจัดผู้หญิงคนนั้นได้สำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อรุ่งเช้ามาถึงพิมรดาตื่นขึ้นมาในห้องนอนของเธอเธอรู้สึกสดชื่น และเป็นอิสระเธอตัดสินใจที่จะขายคฤหาสน์หลังนี้และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในที่ที่ห่างไกลจากความทรงจำอันเลวร้ายนี้แต่ถึงแม้ว่าเธอจะย้ายออกไปจากคฤหาสน์หลังนั้นแล้วเธอก็ยังคงรู้สึกถึงความหวาดกลัวบางอย่างอยู่เสมอเธอไม่แน่ใจว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นได้จากไปจริงหรือไม่หรือว่ามันจะยังคงวงเวียนอยู่รอบๆตัวเธอพิมรดาตื่น ขึ้นมาในห้องที่มืดสนิทเธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอพยายามจะลุกขึ้น แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนองเธอรู้สึกเห เหมือนถูกตรึงไว้กับที่แสงสลัวสลัวลอดเข้ามาทางช่องว่างใต้ประตูเผยให้เห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนอยู่ที่ปลายเตียงเธอมีรอยยิ้มที่น่ากลัวและดวงตาสีแดงก่ำที่จ้องมองพิมรดาด้วยความอาฆาตแค้นคิดว่าจะหนีฉันไปได้ง่ายๆงั้นเหรอเสียงของผู้หญิงคนนั้นดังก้องไปทั่วห้อง พิมรดาพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน เธอรู้สึกถึงความกลัวจนแทบขาดใจผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้พิมรดาเธอเอามือลูบไล้ไปตามใบหน้าของพิมรดาอย่างแผ่วเบารอยยิ้มของเธอเหมือนจะเลื่อนลอยไปทั่วใบหน้า ฉันจะตามหลอกหลอนเธอไปทุกที่พิมรดาพยายามจะหลับตาลงแต่ภาพหลอนต่างๆก็ยังคงปรากฏขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเธอเห็นภาพของตัวเองถูกทรมานถูกทารุณและถูกฆ่าตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าทันใดนั้นเองห้องก็สว่างวาบขึ้นมาพิมรดาตกใจลืมตาขึ้นมาเธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้องใต้ดินโลงศพโบราณลอยอยู่กลางอากาศเปล่งแสงสีแดงก่ำส่องสว่างไปทั่วห้องผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างๆโลงศพเธอชี้มือมาที่พิมรดาและหัวเราะเยาะเย้ยเธอจะต้องเป็นของฉันตลอดไปพิมรดาพยายามจะหนีแต่ร่างกายของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นเธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดทรมานที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายราวกับมีมีดกรีดเนื้อหนังผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้พิมรดาเธอจับตัวพิมรดาขึ้นมาและโยนเข้าไปในโลงศพพิมรดาพยายามจะดิ้นรนแต่ก็ไร้ผลฝาโลงศพค่อยๆปิดลงมาพิมรดาตื่นขึ้นมาในความมืดมิดอีกครั้งเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอพยายามจะลืมตาขึ้น แต่เปลือกตาก็หนักอึ้งเธอรู้ว่าเธอถูกขังอยู่ในโลงศพ พอในความมืดมิดพิมรดาได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นมาเบาๆยินดีต้อนรับสู่โลกของฉัน พิมรดาพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอก็ดังไม่พอที่จะเรียกใครมาช่วยได้เธอรู้ว่าเธอถูกทิ้ง ให้อยู่ลำพังในที่แห่งนี้ตลอดไป ในขณะที่พิมรดาสิ้นหวังเธอก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างกำลังดึงดูดเธอเข้าไปในความมืดมิดเธอรู้สึก เหมือนกำลังจะถูกกลืนกินเข้าไปในความว่างเปล่าและแล้วทุกอย่างก็เงียบลง พิมรดาตื่นขึ้นมาในความมืดมิดอีกครั้งร่างกายของเธอรู้สึกเจ็บปวดไปหมดเธอพยายามจะลืมตาขึ้น แต่เปลือกตาของเธอหนักอึ้งเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เรียกชื่อของเธอซ้ำๆพิมรดาพิมรดา เสียงนั้นช่างคุ้นเคยและน่ากลัวในเวลาเดียวกันพิมรดาพยายามจะลืมตาให้ขึ้นแต่ก็ทำไม่ได้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดูดลงไปในหลุมดำ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในความมืดมิดพิมรดาเห็นภาพละอนต่างๆผ่านไปมาภาพของผู้หญิงคนนั้นกำลังหัวเราะเยาะเย้ยภาพของคฤหาสน์เก่าแก่ที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและภาพของตัวเองที่กำลังถูกทรมานพิมรดาพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเธอแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน เธอรู้สึกสิ้นหวังและหมดกำลังใจที่จะต่อสู้ทันใดนั้นเองเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเหมือนมีอะไรบางอย่าง งอกำลังสัมผัสร่างกายของเธอเธอพยายามจะดิ้นรนแต่ก็ไร้ผล ถึงเวลาที่เธอจะได้เป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว เสียงของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้นในหูของพิมรดาพิมรดาพยายามจะดิ้นรนให้หลุดพ้นจากเงื้อมือของผู้หญิงคนนั้นแต่ก็ไร้ผลเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกกลืนกินเข้าไปในความมืดมิด ในขณะที่พิมรดากำลังสิ้นหวังเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่บอกว่าอย่ายอมแพ้พิมรดาพยายามจะเปิดใจรับฟังเสียงนั้น เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างกำลังไหลเวียนอยู่ในตัวของเธอเธอจะไม่ยอมแพ้ต่อความมืดมิดอีกต่อไปด้วยความกล้าหาญทั้งหมด ที่มีพิมลดาพยายามจะดิ้นรนให้หลุดพ้นจากเงื้อมือของผู้หญิงคนนั้น เธอจินตนาการถึงแสงสว่างที่ส่องประกายอยู่เบื้องหน้าและพยายามจะดึงตัวเอง ให้หลุดพ้นจากความมืดมิด ในที่สุดพิมรดาก็สามารถดึงตัวเอง ให้หลุดพ้นจากเงื้อมือของผู้หญิงคนนั้น ได้เธอลืมตาขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่คุ้นเคยพิมรดาตระหนักได้ว่าเธอต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้เธอต้องหาทางเอาชนะความกลัวและความมืดมิด ให้ได้เธอจะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนนั้นควบคุมชีวิตของเธออีกต่อไป พิมรดาตัดสินใจที่จะกลับไปที่คฤหาสน์หลังนั้นอีกครั้งเพื่อเผชิญหน้ากับความกลัวของเธอและทำลายคำสาปโบราณให้สิ้นซากด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่นพิมรดาเดินเข้าไปในคฤหาสน์หลังนั้นอีกครั้งเธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เมื่อพิมรดาเดินเข้าไปในคฤหาสน์เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วเงาของผู้หญิงคนนั้นปรากฏขึ้นตามทุกมุมของคฤหาสน์เธอพยายามจะขัดขวางไม่ให้พิมรดาไปถึงห้องใต้ดินแต่พิมรดาไม่ยอมแพ้เธอเดินต่อไปอย่างมั่นคง เมื่อมาถึงห้องใต้ดินโลงศพโบราณยังคงตั้งอยู่ตรงกลางห้องแต่บรรยากาศภายในห้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงห้องเต็มไปด้วยหมอกควันสีดำขมุกที่หมุนวนอยู่รอบๆโลงศพผู้หญิงคนนั้นปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าของพิมรดาเธอหัวเราะเยาะเย้ย เธอคิดว่าจะหนีฉันไปได้งั้นเหรอพิมรดาไม่ตอบโต้ใดๆเธอเพียงแค่จ้องมองไปที่ผู้หญิงคนนั้น ด้วยสายตาที่มุ่งมั่นเธอหยิบมีดที่ซ่อนไว้มาถือไว้ในมือ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเธอผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัว พิมรดาไม่รอช้า เธอวิ่งเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นและฟันใส่เธออย่างแรงแต่ผู้หญิงคนนั้นก็หลบได้ทัน ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดห้องใต้ดินเต็มไปด้วยเสียงร้องและเสียงของวัตถุที่แตกหักพิมรดาพยายามจะทำลายโลงศพแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ขัดขวางไม่ให้เธอทำเช่นนั้นการต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนานพิมรดาเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เธอจะต้องเอาชนะผู้หญิงคนนั้นให้ได้ ในที่สุดพิมรดาก็พบจุดอ่อนของผู้หญิงคนนั้น เธอใช้โอกาสนี้โจมตีอย่างรุนแรงจนผู้หญิงคนนั้นเสียหลัก พิมรดาคว้ามีดขึ้นมาและแทงเข้าไปในตัวของผู้หญิงคนนั้นอย่างแรงผู้หญิงคนนั้นร้องเสียงแหลม ด้วยความเจ็บปวดและค่อยๆสลายตัวไปในอากาศ เมื่อผู้หญิงคนนั้นหายไปโลงศพก็สลายตัวไป พร้อมกันคฤหาสน์เก่าแก่กลับมามีความสงบอีกครั้งพิมรดาเดินออกจากห้องใต้ดิน ด้วยความเหนื่อยล้าแต่เธอก็รู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากที่สามารถเอาชนะความกลัวและความมืดมิดได้สำเร็จ พิมรดาตัดสินใจที่จะเผาคฤหาสน์หลังนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าวิญญาณชั่วร้ายจะไม่กลับมาอีก เมื่อคฤหาสน์ถูกไฟเผาจนหมดสิ้น พิมรดาก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในที่ที่ห่างไกล จากความทรงจำอันเลวร้ายนี้ถึงแม้ว่าเธอจะสามารถเอาชนะความกลัวได้แล้ว แต่รอยแผลในใจของเธอยังคงอยู่ตลอดไป ในคืนที่เงียบสงบพิมรดาจะยังคงฝันร้ายถึงคฤหาสน์หลังนั้น และเงาของผู้หญิงคนนั้นที่ตามหลอกหลอนเธอ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพิมรดาจะไม่ยอมให้ความกลัวควบคุมชีวิตของเธออีกต่อไปเธอจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็งและแล้ววันหนึ่งพิมรดาได้พบกับความรักใหม่ ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เข้าใจและให้กำลังใจเธอเสมอพวกเขาทั้งสองได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่น และพิมรดาสามารถลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ไปได้เสียทีอย่างไรก็ตามในบางครั้งเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพิมรดาจะยังคงเห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นลอยอยู่เบื้องบนเธอรู้ว่าเธอจะไม่มีวันลืมความกลัวและความเจ็บปวดที่เธอเคยเผชิญมา แต่เธอก็จะไม่ยอมให้ความกลัวนั้นครอบงำชีวิตของเธออีกต่อไปและแล้ววันหนึ่งพิมรดาได้ลูกสาวตัวน้อยเธอตั้งชื่อลูกสาวว่า แสงดาว เพื่อเป็นการระลึกถึงความหวังและความสว่างที่ได้นำพาเธอออกมาจากความมืดมิด พิมรดาเล่าเรื่องราวของเธอให้ลูกสาวฟังทุกคืนก่อนที่ลูกสาวจะเข้านอน เธอหวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นบทเรียนให้กับลูกสาว และทำให้ลูกสาวเติบโตขึ้นเป็นคนที่เข้มแข็ง และนับตั้งแต่นั้น มาพิมรดาก็ใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวอย่างมีความสุขเธอไม่เคยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เธอก็ไม่ยอมให้ความกลัวกลับมาครอบงำชีวิตของเธออีกต่อไป อย่างไรก็ตามในบางครั้งเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพิมรดาจะยังคงเห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นลอยอยู่เบื้องบนเธอรู้ว่า เธอจะไม่มีวันลืมความกลัวและความเจ็บปวดที่เธอเคยเผชิญมา แต่เธอก็จะไม่ยอมให้ความกลัวนั้นครอบงำชีวิตของเธออีกต่อไปและแล้ววันหนึ่งพิมรดาได้ลูกสาวตัวน้อยเธอตั้งชื่อลูกสาวว่า แสงดาว เพื่อเป็นการระลึกถึงความหวังและความสว่างที่ได้